คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องพรายพิฆาตนะครับที่เพิ่งจบไปนะฮะหลายๆคนเนี่ยคงจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมพรายพิฆาตเนี่ยจบเร็วจังเลยนะครับแล้วก็มีข่าวลือทางเว็บไซต์ทางพันทิปนะครับว่าทำไมพรายพิฆาตเนี่ยถึงจบเร็วแล้วก็ดวงใจขบถเนี่ยถึงมาเล่นเร็วมากเลยนะครับและเรื่องพรายพิฆาตเนี่ยหายไปไหนถึงสามตอนนะครับอยู่ดีๆก็ถูกตัดจบสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับเรตติ้งไม่สูงหรือเปล่าเป็นละครแนวองค์กรที่ทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจยากหรือเปล่านะครับวันนี้เนี่ยมีข่าวจากทับทิมอัญรินนะครับมาพูดถึงเกี่ยวกับกรณีนี้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิว อี พี แรกนะครับของเรื่องดวงใจขบถกันด้วยนะอ่าเดี๋ยวจะมาดูกันว่าให้กี่คะแนนนะครับสำหรับ อี พี แรกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดถึงข่าวเรื่องพรายพิฆาตที่ถูกตัดจบกันก่อนแล้วกันนะครับผมเครดิตจากดาราเดลี่นะครับในงานบวงสรวงทะเลเดือดนะครับผมของทับทิมอัญรินนะครับที่ประกบคู่กับหลุยเฮดของค่ายโคลิเซียมนะครับนักข่าวเนี่ยก็ถามถึงประเด็นพรายพิฆาตนะครับตอนจบนะฮะทับทิมแจงข่าวลือละครโดนหักอ้อนดูพรายพิฆาตตอนสุดท้ายรับหน้าที่บู๊สุดมันในละครพรายพิฆาตทางช่อง เจ็ด HD สำหรับนางเอกสาวทับทิมอัญรินแต่อยู่ๆกลับมีกระแสข่าวว่าละครจบก่อนกำหนดถึงสามตอนเธอจะมองเรื่องนี้อย่างไรไปฟังพร้อมกันทราบพร้อมกันค่ะแล้วก็หัวเราะทับทิมก็ไม่ทราบว่าเหตุผลไหนขอบคุณทุกคนที่ติดตามตั้งแต่แรกที่รอดูเรื่องนี้อย่างที่บอกว่ามันเป็นบทของคุณพนมเทียนเป็นบทประพันธ์ที่มีแฟนๆเยอะอยู่แล้วและมาถ่ายทอดในรูปแบบของละครซึ่งบทสนุกเมื่อถามกระแสละครเงียบไปสักนิดหรือเปล่านั่นเปิดใจว่าสำหรับทับทิมใช่ไหมคะทุกครั้งเราลงภาพเกี่ยวกับละครที่มีคอนเทนต์ตลอดว่าติดตามถามเรื่องไปถึงไหนแล้วไม่เสียกำลังใจนะคะเป็นละครถูกจริตคนดูอีกแนวนึงคิดว่าคนก็น่าจะชอบอยากให้ติดตามกันพรายพิฆาตเสนอเป็นตอนสุดท้ายแล้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็อวสานไปแล้วนะครับในเนื้อหาข่าวเนี่ยก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าทับทิมเนี่ยก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมถึงถูกตัดจบนั่นเองนะครับแต่ว่าเราก็พอจะเดาได้นะสำหรับตัวคนดูอย่างเราเราเองเนี่ยสำหรับตัวผมเนี่ยที่ชอบดูละครบู๊มากๆดูแต่ละครบู๊อย่างเดียวนะครับเรื่องพรายพิฆาตเนี่ยบอกตรงๆว่าดูแล้วไม่รู้สึกติดตามไม่รู้สึกว่าผมแบบเฮ้ยมันจังเลยว่ะอยากดูผมรู้สึกว่าเรื่องพรายพิฆาตเนี่ยเนื้อหากับบทเนี่ยค่อนข้างขัดกันนะครับผมแล้วก็ฉากบู๊แอคชั่นเนี่ยไม่ค่อยมันเท่าไหร่มุมกล้องเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับผมไม่ค่อยชอบมุมกล้องของการบู๊ของเรื่องพรายพิฆาตเลยบางทีเนี่ยกล้องก็จับต่ำไปบางทีกล้องก็มืดกล้องก็ส่ายยังไงก็ไม่รู้อ่ะคือเรารู้สึกว่าองค์รวมอ่ะมันไม่ค่อยดีส่วนตัวผมนะสำหรับผู้คุณอาจจะเฮ้ยเรื่องนี้มันดีมากเลยพูดอย่างนี้ได้ไงอันนั้นแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับซึ่ง ก็จะสังเกตเรตติ้งได้ว่าเรตติ้งเนี่ยของพรายพิฆาตเนี่ยจะอยู่ต่ำสุดของละครในช่องเจ็ดที่ผมเนี่ยสรุปแต่แต่ละสัปดาห์เลย ซึ่งเฉียดฉิวมากกับละครศุกร์เสาร์อาทิตย์ของทางช่องสามนะครับซึ่งเรตติ้งเนี่ยเกือบและเกือบเกือบจะเกือบจะเจียดกันแล้วนะครับผมแล้วอยู่ดีอยู่ดีๆก็มีกระแสว่าพรายพิฆาตเนี่ยถูกตัดจบก่อนอันนี้เราก็สาเหตุที่แท้จริงไม่ทราบได้นะครับอ่ะโอเคยังไงก็จบไปแล้วก็ถือว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่เป็นละครแนวแปลกใหม่แล้วกันเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องดวงใจขบถใน อี พี แรกกันบ้างนะครับผมเรื่องนี้นะครับเป็นละครบู๊แอคชั่นดราม่านะฮะต้องบอกว่าค่ายพอดีคำเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับคะแนนเต็มสิบพวกคุณให้เท่าไหร่พวกคุณให้เท่าไหร่พวกคุณให้เท่าไหร่สำหรับผมนะครับให้เก้าเต็มสิบไปเลยครับให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบเดี๋ยวหาว่าผมอวยอ่ะไม่อวยแล้วกันเอาเก้าไปแล้วกันนะครับผมหนึ่งคะแนนที่ตัดนะครับผมขอตัดสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับการแย่งชิงบัลลังก์แล้วกันเพราะว่าพอเราดูเนื้อหาแบบนี้ผมนึกถึงย้อนในเรื่องวันนี้ที่รอคอยนะครับที่พี่อ๋อมเล่นประกบคู่กับทิสานะครับตอนนั้นน่ะผมชอบมากเลยนะค่ายพอดีคำอ่ะหลังจากจบเลือดหกหยกเลือดมังกรแล้วมีเรื่องวันนี้ที่รอคอยอ่ะติดตามดูมากๆแต่พอดูแล้วรู้สึกว่าโอ้ยหนังเกี่ยวกับการชิงบัลลังก์เรางงกับการมีหลายพรรคหลายพวกในตอนนั้นนะครับผมอ่ะพอเรื่องดวงใจขบถเนี่ยเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการชิงบัลลังก์กันอีกแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อหามันจะดีหรือเปล่าขออคติก่อนละกันกับเนื้อหาตรงนี้ตัดหนึ่งคะแนนไปก่อนนะฮะกับความที่เรามององค์รวมของเนื้อหาเริ่มต้นที่แบบว่าเฮ้ยมาถึงช่วงชิงบัลลังก์กันเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าหนึ่งคะแนนถือว่าน้อยมากๆนะครับผมทุกคนให้เต็มสิบก็ได้ผมจะให้เต็มสิบก็ได้เพราะว่าผมชอบในฉากบู๊ฉากระเบิดฉากต่อสู้ของพระเอกของพระรองนะครับซึ่งแบบว่าเฮ้ยมันแบบมันก็ไม่ทิ้งฟอร์มของค่ายพอดีคำอยู่แล้วบทพระนางนะครับผมมีการหยอกล้อเถียงพูดจาต่อล้อต่อเถียงกันดูน่ารักดีนะครับซึ่งอาจจะมีหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยชอบว่าเฮ้ยทำไมถึงเปลี่ยนตัวนางเอกอะไรอย่างนี้แต่ผมว่านาวกับไมค์ก็รู้สึกว่าเล่นเล่นโอเคนะเข้าขากันดีแล้วก็ดูแล้วก็รู้สึกจิ้นนะครับส่วนคู่รองนะครับผมหลุยเฮดกับแม็กกี้ก็น่ารักดีนะครับและเนื้อหาในเรื่องเนี่ยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยที่ถูกวางเอาไว้เนี่ยสามารถดึงดูดให้อยากดูในตอนต่อๆไปสรุปแล้วนะครับผมองค์รวมดีมากๆแอคชั่นดีเนื้อหาดีนะครับตัดตัดหนึ่งคะแนนแล้วกันบางฉากงงนะฮะแต่ไม่ได้งงอะไรมากมายนะครับให้เก้าเต็มสิบนะครับผมแล้วพวกคุณล่ะให้กี่คะแนนนะครับผมก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะฮะเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะวันนี้เนี่ยเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ละครซะส่วนใหญ่นะครับถ้าไม่โดนใจของใครนะครับผมเม้นด่าได้ฮะหรืออยากพิมพ์แสดงความคิดเห็นอะไรของพวกคุณได้เลยนะครับยอมรับนะครับผมยอมรับรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองพูดไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ